สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะฮะเราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจนะฮะจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับไม่ว่าเพื่อนสมาชิกจะมีรถรุ่นไหนค่ายไหนปีไหนนะผมบอกเลยว่าการติดตั้งก็มาตรฐานเดียวกันนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้เลยนะครับที่ให้เกียรติทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้นำรถ Nissan Teana นะครับได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ เพิ่งได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงโดยการติดตั้งนะครับเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังให้เป็นระดับ high-end โดยการเสริมเจ้าตัว Digital Sound Processor เข้าไปนะครับเพื่อการประมวลผลและวิเคราะห์และการปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่เพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีมากขึ้นทีเดียวนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะฮะจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมขั้นตอนและเทคนิคการสร้างมิติและวิธีเสียงในรถ Nissan Teana คันนี้ตามมาชมด้านในกันเลยนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมและทำการติดตั้งแผ่น Damp นะฮะให้กับรถ Nissan Teana คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะฮะจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะครับขั้นตอนการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ตามมาชมนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นแผงประตูหน้านะครับในรถ Nissan Teana นะครับทางทีมงานของผมนะฮะเราเลือกแผ่น Damp นะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับทำการ Damp เข้าไปนะครับผมบอกเลยว่ายี่ห้อนี้นะฮะทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับ เพื่อนสมาชิกจะสังเกตไหมครับว่าหลายๆรีวิวก็ดีนะครับผมเกี่ยวกับแผ่น Damp นะฮะที่ขึ้นลายตามโครงสร้างตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะทางทีมงานของผมนะครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่นเพื่อให้เจ้าแผ่น Damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศนะครับผมขอบอกเลยฮะตรงนี้ลดค่า detection หรือว่าเสียงสะท้อนได้มากทีเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมเกี่ยวกับเจ้ารูเป็กกันบ้างนะครับทางทีมงานของผมนะฮะเราจะหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับคัตเตอร์เราจะไม่นำมาใช้นะครับเรามีเครื่องมือนะครับในการเจาะรูเป็กเห็นไหมครับตรงนะครับสวยทีเดียวนะครับ นะครับ ส่วนที่สองนะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าลำโพง MidRange นะฮะชุดใหม่กันบ้างนะครับก่อนติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อให้เหมาะสมในรถ Nissan Teana โดยเฉพาะนะครับ นี่ ผมบอกได้เลยนะฮะเพื่อนสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว spacer มีความสำคัญมากทีเดียวนะครับเพื่อลดค่า incident นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ตกกระทบบริเวณเบาะหรือคอนโซลก็ดีตรงนี้หลีกเลี่ยง นะครับผมและติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปในตำแหน่งเดิม ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Extra Link นะฮะทางทีมงานของผมนะฮะเราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้ง Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ มีความสำคัญไหมผมบอกเลยว่าจุดประสงค์หลักๆนะครับเพื่อลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับบริเวณชุดหน้านะครับในรถ Nissan Teana คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะฮะจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะครับขั้นตอนการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับในรถ Nissan Teana นะผมบอกเลยว่าความลงตัวของเขาค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับตามมาชมนะครับ อ่าเรามาดูกัน นี่นะฮะ เพื่อนสมาชิกครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ วันนี้นะฮะลูกค้าเจาะจงเลยนะครับผมเป็นตู้เว้นนะฮะหรือว่า port เปิดนะครับแหมเป็นของยี่ห้อ Caribass นะครับ ให้กำลังวัตต์ตรงนี้นะครับสามร้อยวัตต์นะครับผมเห็นไหมครับการดีไซน์ของเขานะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ทีเดียวนะครับ ตู้เว้นหรือว่า port เปิดเนี่ยตรงนี้ผมบอกเพื่อสมาชิกหลายๆท่านนะครับผมบอกเลยว่าให้ ดี บี นี้สูงสุดทีเดียวให้เสียงเบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลแนวขาล็อกพลาดไม่ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการวายสายนะครับจัดสายเข้าหมวดหมู่นะครับเดินเป็นระเบียบทีเดียวนะครับสำหรับนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะฮะในรถ Nissan Teana นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบพลังเบสที่แน่นๆนุ่มๆแนวขาล็อกพลาดไม่ได้นะฮะมาฟังด้านในกันเลยนะครับ
หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราได้อัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะฮะให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายก็ดีแล้วครับผมบอกได้เลยนะฮะก็ได้รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกนะครับอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ ก็อย่างเช่นวันนี้นะฮะที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับเจ้าของรถคันนี้นะครับที่นำรถ Nissan Teana ได้ทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ ให้เป็นระดับ high-end ทีเดียวนะครับโดยการติดตั้งครับเจ้าตัว Digital Sound Processor เข้าไปนะครับเพื่อการวิเคราะห์และประมวลผลการปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะครับผมได้ถ่ายทอดให้เพื่อนสมาชิกชมแล้วใช่ไหมครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว processor นะฮะอยู่นี่เลยนะครับบริเวณใต้เบาะฝั่งคนนั่งเห็นไหมครับว่าทางทีมงาน OverhronSound เพื่อเอาใจใส่ในการติดตั้งก็ดีนะครับผมขอย้อนไปนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับการ Damp บริเวณแผงประตูนะครับและการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และเพื่อเอาใจใส่ทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัว spacer นะครับทุกอย่างมีความสำคัญเพื่อลดค่า Incident ก็ดีเสียงที่ตกกระทบบริเวณเบาะหรือคอนโซลนะครับส่วน Extra Link นะฮะที่ผมพาเพื่อนสมาชิกมาชมตรงนั้นนะครับจริงๆนะครับหน้าที่หลังเขานะครับ เพื่อนะฮะลดความสูญเสียของเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไป นะครับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายผมบอกเลยว่าทางทีมงานของผมนะฮะเรามีเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะฮะในการวัดค่า ที เอ นะครับเพื่อในการปรับแต่งค่าเช่าพารามิติกให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นนะครับให้มีเสียงรายละเอียดชิ้นดนตรีภายในบริษัทแต่ละจุดแต่ละจุดฟังนะครับและเพาะไปพร้อมๆกันนะครับฟังแล้วรู้สึกเพลิดเพลินทีเดียวนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาทดสอบมิติและวิธีเสียงนะครับและสังเกตดีๆนะครับการทำงานเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับกับเจ้าตัว processor นะครับในการประมวลผลและวิเคราะห์ผมบอกเลยว่ารายละเอียดเสียงครบถ้วนทีเดียวนะครับตามมาฟังกันนะครับ
I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going through. When it comes to love, there's no easy answer. Only you can say what you're gonna do. I heard you on the phone. You took his number, said you weren't alone, but you'd call him soon. Isn't he the guy, the guy who left you crying? Isn't he the one who made you blue?
หลังจากที่ทุกๆท่านนะฮะได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าการทำงานนะครับเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจาก front นะครับผมเพื่อมาประมวลผลและวิเคราะห์นะครับและการปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่นะครับรายละเอียดชิ้นดนตรีผมบอกเลยนะฮะมาเต็มวงทีเดียวในรถ Nissan Teana คันนี้นะครับรายละเอียดนะครับเสียง tweeter แม่บนแดชบอร์ดผมบอกเลยว่าสร้างเวทีเสียงนะครับค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกนะฮะผมบอกเลยนะฮะเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับสนใจการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงเป็นชุดโปรโมชั่นหลายๆชุดก็ดีนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะฮะศูนย์สองนะครับหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าห้าสองสองถึงสี่นะครับผมขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับศูนย์สองนะฮะหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าห้าสองสองถึงสี่และเพื่อนสมาชิกจะพบกับมิติใหม่นะครับมาเต็มวงภายในบริษัทผมบอกเลยว่าครบถ้วนทีเดียวนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆนะครับเหมือนเจ้าของรถคันนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับจะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ